สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ในจักรวาลของเกม Fallout เนี่ยมันมีมากมายเลยนะครับ ชนิดที่ว่ามันมียันผลไม้เลยทีเดียว แต่ถ้าให้เลือกว่าอะไรที่มันเด่นสะดุดตามากที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกับเหล่ากูแน่ๆครับ เหล่าซอมบี้ประจำจักรวาลของเกม Fallout ที่มีทั้งในแบบเวอร์ชั่นที่มีสติ และก็เวอร์ชั่นสติแตกที่ออกไปไล่แดกคนอื่น แต่ถึงจะบอกว่าเป็นซอมบี้เนี่ยแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ตายจนกลายเป็นผีหรอกนะครับ แต่กูเนี่ยจะเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์ที่โดนกัมมันตรังสีเข้าไปในปริมาณที่ก็มากนั่นแหละครับ แต่ก็ไม่ได้มากเกินไปจนตายห่า แต่ก็โดนไปไม่น้อยเลยเพราะดูจากสภาพแล้วเนี่ยดูไม่จืดเลยครับ ก็อย่างเช่นผิวหนังของพวกเขาเนี่ยที่ไหม้แล้วก็หลุดลุ่ยไปหมดทั้งตัวเลย จมูกเนี่ยก็ไม่มี ใบหูเนี่ยหาไม่เจอ ตาก็เบลอๆขาวๆขุ่นๆ กลิ่นก็ฉุนเหมือนกันกับซากศพ หัวนี่น่าตบเพราะผมเนี่ยไม่มี มองแล้วอีไม่น่าชม อยากเป็นลมเมื่อได้เห็น ผมบอกเลยว่าหาชิ้นดีไม่ได้เลยครับ แถมเสียงแหบอีกด้วยนะ แต่ถึงแม้ว่าสภาพจะไม่น่าดูขนาดนี้นะครับ แต่ร่างกายของกูเนี่ยก็กลับมหัศจรรย์สวนทางกันกับรูปลักษณ์ของพวกเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอึดถึกทน หรือว่าอายุที่ยืนยาว กูบางคนเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ยุคก่อนสงครามอีกด้วยนะ จนผ่านไปแล้ว200กว่าปีเนี่ยก็ยังอยู่ต่อ เพราะงั้นครับ ในคลิปนี้ผมก็เลยจะเอาเรื่องของกูในจักรวาล Fallout มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันซะหน่อย ให้เพื่อนๆได้รู้จักและก็เข้าใจกันกับร่างกายของพวกเขามากขึ้น ไม่มากก็น้อย ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่ในคลิปนี้นั้นมาจากการแปลเนื้อหาของเกมแล้วก็ความเข้าใจส่วนตัว ถ้าหากผิดพลาดประการใดจึงขออภัยมาณที่นี้ด้วย และจงจำไว้ว่าไม่มีลอใดเป็นความรู้ต้องห้าม
โอ้ย กูปวดไข่
เอาล่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอพูดบอกให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันก่อนนะครับว่าวิทยาศาสตร์ในโลกของ Fallout เนี่ยมันเป็น fiction ล้วนๆเลยนะครับเอาง่ายๆว่ามั่วนั่นแหละส่วนใหญ่อะนะเพราะฉะนั้นเราจะไปเอาอะไรกับ logic ของมันไม่ได้เลยนะครับเราจะฟังแค่สนุกๆพอมา เรามาเริ่มจากสาเหตุที่คนในจักรวาลของ Fallout นะครับกลายร่างเป็นกูแทนที่จะม่องเท่งไปเพราะกัมมันตรังสี คือมันเป็นอย่างนี้ครับ เราอาจจะรู้ๆกันอยู่ว่าคนในโลกนี้เนี่ยพวกเขาใกล้ชิดกันกับรังสีมาโดยตลอดเลยตั้งแต่สมัยก่อนสงครามมาละ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่ล้วนแล้วเนี่ยใช้พลังงานนิวเคลียร์ทั้งนั้น หรือแม้แต่วิธีการถนอมอาหารครับพวกเขาเนี่ยก็ยังใช้รังสีเลย หนำซ้ำยังมีการเอารังสีเข้าไปผสมกันกับอาหารอีกนะก็อย่างไอ้เจ้านูกาโคลาควอนตัมเนี่ยที่พวกนั้นเนี่ยเอารังสีเข้ามาเจือในตัวเครื่องดื่มครับเพื่อเพิ่มจำนวนแคลอรี่ผลที่ได้เนี่ยเราก็เลยได้เจ้าเครื่องดื่มเรืองแสงแบบนี้ดูๆไปเนี่ยมันก็สวยไปอีกแบบนะแต่แม่ทำไปได้ และเมื่อใดก็ตามครับที่ค่ากัมมันตรังสีเริ่มมีการสะสมมากเกินไปในร่างกาย คนในโลกนี้ครับพวกเขาก็จะมียาดีอย่างเจ้า Radaway ที่เข้ามาช่วยชำระรังสีเหล่านั้นเนี่ยออกไปจากร่างกายทำให้พวกเขาเนี่ยหายป่วย จริงๆเนี่ยมันก็มีชื่อด้วยนะ ชื่อเต็มๆของมันก่อนสงครามไอ้เจ้ายาเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะเป็นชื่อว่า Radiation Remedy Emergency Aid Packet ครับ แต่ชื่อเนี่ยแม่งยาวได้ใจเลยคนยุคใหม่เนี่ยก็เลยเรียกมันแค่ Radaway อีกทั้งก็ยังมียาอีกชนิดครับที่มีชื่อว่า Rad-X ที่ทำให้ร่างกายของพวกเขาทนทานต่อกัมมันตรังสีมากขึ้น นี่แหละก็น่าจะเป็นสาเหตุหลักๆครับที่ทำให้ร่างกายของคนในจักรวาลนี้สามารถปรับตัวเข้ากันกับกัมมันตรังสีได้ เอาง่ายๆว่าเก่งกว่าคนในโลกความเป็นจริงอย่างพวกเราครับ เพราะถ้าเอาพวกเราเนี่ยไปยืนดมกัมมันตรังสีนานๆเข้า ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คงจะแค่แป๊บเดียวแหละเนาะ มะเร็งสถานเดียวแน่ๆเลยครับ และแน่นอนเพื่อนๆทุกคนก็รู้ๆกันครับว่าร่างกายมนุษย์ของเราเนี่ยจะแข็งแรงมากแข็งแรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล เช่นกันกับภูมิต้านทานกัมมันตรังสีในแต่ละคนก็ไม่เท่ากันในโลกของ Fallout ครับ นั่นแปลว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถกลายร่างกายเป็นกูได้ เพราะส่วนมากเลยนะครับเหล่าผู้คนที่กลายเป็นกูเนี่ยตอนที่เป็นมนุษย์ธรรมดาอยู่อย่างน้อยจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงมากพอสมควรครับ เพราะถ้าร่างกายอ่อนแอแล้วก็มีภูมิต่ำแล้วก็พวกเขาก็จะประสบกับอาการ radiation sickness ครับเหมือนกันกับพวกเราจนท้ายที่สุดก็ตาย และนั่นเองแหละครับก็คือสาเหตุว่าทำไมเราก็ไม่เคยได้เห็นกูที่เป็นเด็กด้วยเช่นกัน เพราะว่าร่างกายของเด็กๆทั้งหลายเนี่ยก็จะยังพัฒนาไม่เต็มที่ครับ ก็เลยไม่สามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงได้ แต่ยังไงก็ตามครับ เราเนี่ยก็ยังต้องยกเว้นไว้ให้กับเด็กคนหนึ่งนะ ที่เจ้าหนูนั่นมีชื่อว่าบิลลี่พีบอดี้ครับ หลายๆคนเนี่ยจะรู้จักกับชื่อของเขาในชื่อของบิลลี่เดอะคิดครับ ซึ่งไม่ใช่คาวบอยนะ หรือว่า Kid in the Fridge นั่นเอง เขาเนี่ยเป็นเด็กน้อยคนเดียวเลยครับ แล้วก็คนแรกด้วยในจักรวาลของ Fallout ที่กลายร่างเป็นกูได้สำเร็จ สาเหตุเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขามีกรรมพันธุ์ที่ดีนั่นเองครับ เพราะว่าพ่อแล้วก็แม่ของเจ้าหนูเนี่ยก็สามารถผ่านการกลายร่างเป็นกูได้โดยที่ไม่เสียชีวิตไปเพราะ radiation sickness หนำซ้ำทั้งสองเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนสงครามอีกด้วยครับ หลุมหลบภัยเนี่ยก็ไม่มีให้ไป เรียกได้ว่ารับรังสีไปแบบเต็มปากเต็มคำเลยครับ โดนไปขนาดนั้นก็ยังไม่เป็นอะไร สุดจัดจริงๆครอบครัวนี้ ก็สรุปเอาง่ายๆครับว่ามนุษย์ในจักรวาลเนี่ยเขามีภูมิต้านทานกัมมันตรังสีกันอยู่แล้ว เวลาที่โดนรังสีเข้าไปในร่างกายเนี่ยพวกเขาก็เลยสามารถที่จะ adapt เข้ากันกับการเปลี่ยนแปลงได้ในระดับหนึ่ง คนในจักรวาลนี้บางส่วนก็เลยไม่ตายเพราะกัมมันตรังสีครับ ส่วนในคนที่ตายไปเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายเนี่ยอ่อนแอ หรือว่าอาจจะโดนเข้ากันกับแรงระเบิดไปแบบตรงๆเลย ซึ่งโดนแบบนั้นเนี่ยก็คงไม่มีใครรอดหรอกครับ แต่จะว่าไปจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าไม่ตายเนี่ยมันก็ไม่ใช่สักทีเดียวนะสำหรับคนที่กลายร่างเป็นกู เพราะจริงๆแล้วคนพวกนี้พวกเขาอยู่ในสภาวะที่เป็นแบบกึ่งๆตายเนี่ย ที่บอกว่าเป็นกึ่งๆตายเนี่ยเพราะว่าเมื่อมนุษย์นะครับกลายร่างเป็นกูร่างกายของพวกเขาเนี่ยก็จะหยุดทำงานครับในบางส่วน ส่งผลให้ผิวหนังของพวกเขาเนี่ยเกิดการ decomposition หรือว่าเกิดการเน่าเปื่อยนั่นเอง เริ่มจากผิวหนังที่ค่อยๆเสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆครับจนในที่สุดแล้วก็หลุดออกไป ทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นเนื้อข้างในสดๆเป็นเส้นๆของพวกกูได้เลย แต่แค่นั้นนะยังไม่พอครับยังสยองไม่พอผมบอกเลยเพราะต่อมาไม่นานครับกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายของกูเนี่ยก็จะค่อยๆเสื่อมสภาพไปตามๆกันส่งผลให้จมูกและหูที่สูญเสียการยึดเหนี่ยวของกล้ามเนื้อเนี่ยค่อยๆหลุดออกบางรายนี่ถ้าโชคร้ายหน่อยนี่หำก็หลุดออกมาด้วยทั้งพวงด้วยเช่นกันครับ และในขณะเดียวกันครับร่างกายของพวกอากูทั้งหลายเนี่ยก็จะค่อยๆสูญเสีย สิ่งที่เรียกว่าอะไรดีล่ะความเฟรชละกันครับเพราะดวงตาที่เคยสดใสในเวลานี้ขุ่นมัวเหมือนกันกับศพของคนตาย ความชุ่มชื่นในร่างกายก็เหือดหายมลายสิ้น อวัยวะภายในเนี่ยก็ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างเอาแน่เอานอนไม่ได้ถ้ามาถึงจุดนี้แล้วก็นับว่าคนคนนี้ได้กลายร่างเป็นกูอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับ แต่อันที่จริงมันก็ยังไม่หมดนะเพราะถ้าจะเอาให้สมบูรณ์แบบได้แบบคะแนนเต็ม10แล้วก็กูเนี่ยจะต้องมีกลิ่นเน่าด้วยครับ และยิ่งถ้าว่ากลิ่นเน่าของพวกเขาเนี่ยไปเรียกพวกแมลงทั้งหลายมาวางไข่ในตัวของพวกเขาได้เนี่ยจนทำให้มีหนอนเนี่ยชอนไชกันยั้วเยี้ยได้เนี่ยยิ่งดีเลยครับคือแบบนั้นเนี่ยถือว่าการกลายร่างเป็นกูได้แบบไร้ที่ติเลยครับ โชคดีที่ในเกมเนี่ยไม่ได้ใส่รายละเอียดแบบนี้มาครับเพราะรู้ๆกันอยู่ว่า Bethesda เนี่ยเขาเป็นพวก minimalist ชอบย่อชอบตัด ไม่งั้นนี่คงจะมีอ้วกกันแน่นอน จากที่ฟังมาถึงแม้เหล่ากูจะมีสังขารที่อุบาทชาติขนาดนี้นะครับก็ใช่ว่าจะไม่มีอะไรดีๆในตัวของพวกเขาเลยเพราะสิ่งที่พวกเขาได้รับมาจากการเป็นกูเนี่ยค่อนข้างที่จะวิเศษเลยทีเดียวก็อย่างเช่นอันแรกเลยครับชีวิตที่ไร้ซึ่งอายุไขไม่ต้องแก่ตายอีกต่อไปเพราะว่าตายไปแล้ว แต่สาเหตุที่ยังอยู่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าสมองและอวัยวะบางส่วนเนี่ยยังคงทำงานอยู่ โดยอวัยวะพวกนี้ก็จะดูดซับกัมมันตรังสีในบริเวณรอบๆมาใช้เป็นพลังงานครับและนั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งวิเศษของร่างกายของเหล่ากูซึ่งนั่นก็คือการที่พวกเขาสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งน้ำหรือว่าอาหารครับแต่อย่างที่ผมเคยว่าเอาไว้ว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องกินอยู่ดีเพื่อที่จะคลองสติเอาไว้ไม่ให้กลายเป็นแฟโรลหรือว่ากูคลั่งนั่นเอง และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเหล่ากูพวกนี้ยังมีร่างกายที่ถึกสุดยอดในขณะที่ว่าถ้าอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของพวกเขาหลุดออกเนี่ย เพียงแค่พวกเขาเนี่ยเอามันกลับเข้ามาต่อเข้าใหม่แล้วก็เย็บยึดเอาไว้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นอวัยวะของตัวเองด้วยนะแค่พักเดียวเท่านั้นแหละครับมันก็จะประสานเข้าด้วยกันบอกเลยว่าเหมือนใหม่ ขอเพียงแค่สมองของพวกเขาเนี่ยยังไม่ถูกทำลายก็พอครับ นี่ยังไม่ได้พูดถึงความทนทานต่อสารพิษหรือว่ายาชนิดต่างๆด้วยนะที่บอกเลยว่าแทบจะไม่มีผลต่อร่างกายของพวกกูเลยเอาง่ายๆครับพวกเค็มหรือว่าสารเสพติดต่างๆที่สามารถทำให้มนุษย์ธรรมดาธรรมดาเมาแอ๋กันจนโอเวอร์โดสเนี่ยกลายเป็นขนมกินเล่นของพวกกูไปเลย ยกตัวอย่างมาสักยาแล้วกันเอาแบบแรงๆเลยอย่างเจ็ตครับ ที่มันแรงในระดับที่ว่ามันจะไปกระตุ้นประสาทการรับรู้ของผู้ใช้เป็นระยะเวลาหนึ่งครับทำให้รวดเร็วว่องไว แต่พอมันหมดฤทธิ์แล้วคนที่ใช้ก็จะหมดเรี่ยวแรงครับลงไปนอนซึมๆกับพื้น ให้ความรู้สึกแบบลอยๆฟินฟินฟินไปฟินมาก็ลอยขึ้นสวรรค์ไปเลยครับตายห่าเพราะว่าร่างกายเนี่ยทนไม่ไหวแต่สำหรับอากูแล้วดูดไปเหอะครับไม่เกิดอะไรขึ้นเลยจนพวกพี่แกเนี่ยต้องสร้าง chem ขึ้นมาใหม่เอาไว้ใช้ในหมู่ของกูด้วยกันเองซึ่งนั่นก็คืออัลตราเจ็ตนั่นเองครับไม่งั้นก็ไม่เมา แต่ถึงแม้ร่างกายจะพิเศษพิสงขนาดไหนก็ตามครับเราอากูของเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่ต้อนรับในชุมชนหรือว่า faction ส่วนใหญ่ ง่ายๆเลยครับเหตุผลส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะคลุ้มคลั่งอาละวาดเป็นบ้าได้ตลอดเวลา ก็คือผู้คนเนี่ยเขากลัวว่าจะกลายเป็น feral นั่นเองแต่ผมว่านะเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะว่ารูปลักษณ์ของพวกเขาเนี่ยแหละครับ ที่ไม่ว่าจะตีลังกามองมุมไหนก็ตามเนี่ยมันก็ซอมบี้ชัดๆเลย กูทั้งหลายก็เลยกลายเป็นพลเมืองชั้น3คูณ12ไปโดยปริยายครับ อีแค่เมินเนี่ยไม่ว่าแต่อีคนบางกลุ่มเนี่ยถ้าเห็นปุ๊บมียิงทิ้งปั๊บเลยก็มีครับอย่างอีพวก Brotherhood of Steel แล้วก็พวก Enclave ไอ้พวกบ้าเนี่ยไม่ใช่แค่เหม็นขี้หน้านะครับไม่เผาผีกับพวกเหล่ากูแต่มันจะไปเอาไฟมาเผาให้เลยทีเดียว แต่ถึงยังไงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครยอมรับเลยนะครับเพราะว่าใน faction คนดีอย่าง Minutemen แล้วก็ NCR เนี่ยเหล่ากูถูกยอมรับแล้วก็ถูกคุ้มครองโดยกฎหมายของพวกเขาแต่สำหรับใน NCR เนี่ยยังไงก็พวกเขาก็ยังถูกเลือกปฏิบัติอยู่ดีครับถึงแม้ว่ากูบางคนเนี่ยจะรับใช้ในกองทัพ NCR เป็นถึงเจ้าหน้าที่ฝีมือระดับพระกาฬเลย อย่างพวกแบบ Ranger ก็ยังโดนกดโดยมุมมองของสังคมอยู่ดีครับ และผมบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าตาสีตาสาหน้าไหนจะเป็น Ranger กันได้ง่ายๆนะเพราะว่าคนพวกนี้จะต้องมีทักษะที่โดดเด่นมากๆในสนามรบแบบหลายด้านเลยและอากูของเราเนี่ยที่มีอายุยืนยาวมันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยมีประสบการณ์และก็ทักษะที่มากกว่ามนุษย์ธรรมดา เรียกสั้นๆว่าแก่ประสบการณ์นั่นแหละครับเป็นคนเก่งหลายด้านไปเลย อายุยืนจัด จะอย่างไรก็ตามครับจะเก่งมากเก่งน้อยขนาดไหนเนี่ยถ้าคนมันไม่ใช่ทำยังไงมันก็ไม่ใช่ถูกไหมพวกเหล่ากูเนี่ยยังคงโดนดูถูกเหยียดหยามสารพัดจากผู้คนครับอีกทั้งยังโดนผลักไสไล่ส่งออกจากเมืองหรือว่าชุมชนต่างๆถ้าหากว่าพวกนั้นน่ะมันไม่ยอมรับกูนะ เพราะว่าถูกมองว่าเป็นตัวปัญหาครับ จนพวกเขาเนี่ยต้องไปออกระเหเร่ร่อนอยู่โลกภายนอกที่มีทั้งสัตว์กลายพันธุ์แล้วก็ไอ้พวกโจรหัวขวดทั้งที่จริงๆแล้วพวกกูเนี่ยพวกเขาก็อยากที่จะใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาสงบเหมือนกันกับคนทุกคนนั่นแหละครับ แต่พอโดนกดดันจากพวกมนุษย์ปกติหรือว่าไอ้สิ่งที่พวกเขาเรียกกันว่า smooth skin เนี่ยแบบวันต่อวันความเครียดความเหงาความสิ้นหวังมันก็ค่อยๆกัดกร่อนจิตใจไปทีละน้อยครับ ยิ่งถูกรังแกโดยผู้คนมากเท่าไหร่จิตใจความเป็นมนุษย์เนี่ยก็ยิ่งหลุดลอยออกหายไปจนในที่สุดความเป็นมนุษย์ก็เลือนหายไปจนหมดเหลือเพียงแค่เปลือกที่กลายเป็นสัตว์ร้ายที่พร้อมจะพุ่งเข้าใส่ทุกอย่าง เอาตามตรงนะครับไอ้เรื่องการกลายเป็น feral ของกูเนี่ยมันยังไม่ค่อยเป็นที่แน่ชัดครับ ที่หลายๆคนชอบบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสมองที่โดนกัดกินโดยรังสีหรือว่าเวลาที่ผ่านไปแต่ในกรณีบางกรณีเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่งั้นมันจะมี pre-war กูได้ยังไงล่ะใช่ไหม ที่พวกนั้นน่ะอยู่มาตั้ง280กว่าปี บางคนเนี่ยก็ไม่มีวี่แววว่าจะเป็น feral เลยแม้แต่น้อยแต่บางคนที่เพิ่งจะกลายร่างเป็นกูได้ไม่กี่อาทิตย์ก็กลับกลายเป็น feral ไว้ซะงั้นผมว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันน่าจะขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจครับเพราะถ้าสังเกตว่ากูที่โดดเดี่ยวไม่เข้าสังคมและยิ่งถ้าว่ามีความทุกข์เก็บเอาไว้กับตัวเยอะๆเนี่ย คนพวกนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะกลายเป็น feral ได้ไวกว่าพวกกูที่อยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงครับ เปรียบเทียบคือก็ลองจินตนาการถึงคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยปล่อยให้พวกเขาเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวกับความคิดที่ติดลบในหัวของพวกเขาเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะมีแนวโน้มว่าจะจบชีวิตตัวเองมากขึ้นแต่ถ้าพวกเขาเนี่ยมีสิ่งให้ยึดเหนี่ยวทางอารมณ์แล้วก็จิตใจเนี่ยโอกาสที่พวกเขาจะจบชีวิตตัวเองก็จะน้อยลงเช่นกัน พูดไปพูดมาทำไมนึกไปถึงอาการ cyberpsychosis ของ cyberpunk ได้ล่ะเนี่ยเดี๋ยววันไหนผมมาเล่าให้ฟังดีกว่าเอาป่ะฮะคาวบอยก้วงอยากฟังเปล่า
อยากครับอยากครับ
ส่วนถ้าเพื่อนๆที่ดูซีรีส์ Fallout ทางช่อง Amazon Prime กันมาแล้วเนี่ยก็คงน่าจะเคยเห็นกับภาพที่อิตาฮาวะซดยาอะไรบางอย่างเข้าไปใช่ไหมครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็น feral น่าเสียดายที่มันยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับยาตัวนี้ออกมาเป็นรูปเป็นสันครับแต่ถ้าให้ผมเดานะมันก็น่าจะเป็นยาอะไรสักอย่างที่มีการแบบช่วยในการปรับเคมีในสมองเหมือนกับยาที่คนเป็นโรคซึมเศร้าต้องรับประทานนั่นแหละครับแต่อันนี้ผมมั่วนะใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเรามารอดูกันในอนาคต ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องของกู ผมหมายถึงเรื่องของกูล ฟังไปฟังมาเนี่ยเหมือนผมมาบ่นอารัมภบทอะไรก็ไม่รู้ให้เพื่อนๆฟังไม่ต้องห่วงครับเพราะหัวข้อของกูเนี่ยยังไม่หมดยังมีต่ออีกนิดๆหน่อยๆแต่เดี๋ยวผมเนี่ยขอกักเอาไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะเว้นช่วงลงคลิปนานจนเกินไปก็เลยมาเคาะผิวกันซะหน่อยก่อน เดี๋ยวผมจะพาลึกลงไปเรื่อยๆในหัวข้อของกูในคลิปถัดๆไป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแชร์ให้ช่องของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นชุมชน Fallout ของเราจะได้ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยมาพูดคุยกันเยอะขึ้นด้วย และช่องของเราตอนนี้ก็มีระบบ Member แล้วนะครับถ้าต้องการจะสนับสนุนกำลังทรัพย์ก็สมัครได้เลยแล้วก็เติบโตไปพร้อมกันกับช่องของเราแค่35 บาทต่อเดือน เดี๋ยวผมจะเอา mod ฉบับปรุงเองของเกม Fallout แล้วก็ Skyrim ที่หาไม่ได้จากที่อื่นเนี่ยมาแจกให้กับสมาชิกของผมครับ ส่วนใครที่สมัครแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยครับ คลิปนี้ขอจบตรงนี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ